เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอหังแน่จริงก็เข้ามา
นี่ ตายซะ
ช้าก่อน ไว้เสาเทียนคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เหยินหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมา 22 ปีก่อน ซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเศร้าสีเฉียนแม่นาง 14
แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงคุณซึ่งวิธีที่เสียถงรีบน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้ารู้
ไปพบข้าลีเซียซุยก่อนที่จะเจอเจ้า
ซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของ
จางฟู่เหยิน
จนข้านึกขึ้นได้ถึงวันที่
จางม่านจือแม่เจ้า
พาข้าไปเจอ
พี่สาวแม่ของเจ้า
ซึ่งน้าสาวพี่แม่
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด
สนิทของแม่เจ้า
ก่อนที่จะเจอเจ้า
ใช้ยาหมองน้ำเซียงเพียวอิ้ว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอหังแน่จริงก็เข้ามา
นี่ ตายซะ
ช้าก่อน ไว้เสาเทียนคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เหยินหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมา 22 ปีก่อน ซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเศร้าสีเฉียนแม่นาง 14
แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงคุณซึ่งวิธีที่เสียถงรีบน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้ารู้
ไปพบข้าลีเซียซุยก่อนที่จะเจอเจ้า
ซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของ
จางฟู่เหยิน
จนข้านึกขึ้นได้ถึงวันที่
จางม่านจือแม่เจ้า
พาข้าไปเจอ
พี่สาวแม่ของเจ้า
ซึ่งน้าสาวพี่
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด
สนิทของแม่เจ้า
ก่อนที่จะเจอเจ้า
ใช้ยาหมองน้ำเซียงเพียวอิ้ว
Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Nothing on you, baby. They might say hi, and I might say hey, but you shouldn't worry about what they say, 'cause they got nothing on you, baby.
Yeah.
Nothing on you.
Nothing on you, babe. Nothing on you. I know you feel where I'm coming from. Regardless of the things in my past that I've done. Most of it really was for the hell of the fun. On a carousel, so around I spun. With no direction, just trying to get some. Trying to chase skirts, living in the summer sun. And so I lost more than I had ever won. And honestly, I ended up with none.
There's so much nonsense is on my conscience. I'm thinking maybe I should get it out. And I don't wanna sound redundant, but I was wondering if there was something that you wanna know. But never mind that, we should let it go.
Let it go.
'Cause we don't wanna be a TV episode.